อ่าเห็นไหมฮะเห็นไหม
มาแล้วค่ะ
โอเคค่ะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
โอเคเลยค่ะไปต่อเลย
ครับผม ครับก็ อ่าต่อเลยนะฮะผมก็จะแบ่งเป็นด้านๆที่เกี่ยวกับการศึกษาโดยตรงนะครับ ที่ว่าเราพอจะสรุปกันมาได้ในช่วงในเวลาเจ็ดนาทีที่ผมได้รับนะครับ ก็เรื่องแรกนะครับเรื่องของการบริหารจัดการเนี่ย ถือได้ว่าเขาเนี่ยจะ ใช้ในส่วนของ คนเนี่ยน้อยลงนะครับเพราะว่าเขาถือได้ว่าคนเนี่ยยังมีเรื่องของอารมณ์จิตใจนะครับ เพราะฉะนั้นการบริหารจัดการ หลักๆเลยเนี่ยท่านจะเห็นได้ว่าหน้าจอด้านซ้ายมือนะครับนี่จะเป็นการรายงาน ว่าในแต่ละวันเนี่ยมีนักเรียนมาเท่าไหร่นะครับบุคลากรมาเท่าไหร่ก็คือผู้บริหารเนี่ยสามารถดูจากยอดตรงนี้ได้เลยนะ บ้านเราเนี่ยบางทียังต้องสอบถามฝ่ายบุคคลอยู่ว่าวันนี้นักเรียนมาเท่าไหร่นะฮะตรงนี้แล้วก็ ฝ่ายบริหารเองเนี่ยก็จะนำนวัตกรรมต่างๆนะครับ มาใช้กับทางโรงเรียนนะครับ เรื่องที่สองนะครับเรื่องของความปลอดภัยนะ ถ้าหากว่าท่านไปจีนแล้วเนี่ย การสแกนหน้าเนี่ยนะครับ เข้าสู่โรงเรียนหรือว่าสถานที่ต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องปกติเลยนะครับ อย่างเราไปมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับซีหนานเนี่ยเรา วันวันที่สองนะครับเขาจะนำเราทุกคนนะครับไป ลงระบบในเรื่องของการสแกนหน้านะครับไม่งั้นเราเนี่ยจะไม่สามารถเข้าไปในมหาลัยได้เลยนะครับ ก็จะลดนะครับเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นในบ้านเรานะครับที่จะมี บุคคลภายนอกนะครับที่ไม่ได้รับการอนุญาตเนี่ยเข้าไปกราดยิงบ้างอะไรต่างๆเนี่ยนะครับตรงนี้เขาจะป้องกันเลยนะครับโดยใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมคือสแกนหน้านะครับ บ้านเรายังมี อย่างที่เห็นว่า ล่าสุดบางสถานที่ก็ยังใช้บัตรใช้อะไรอยู่นะครับแต่ของเขาเนี่ยใช้หน้าเลยนะฮะเพราะว่าหน้าเนี่ยไม่มี ทางลืมเด็ดขาดนะแต่บัตรเนี่ยอาจจะลืมได้นะครับ เรื่องต่อไปเรื่องของด้านการพัฒนาบุคลากรเนี่ย ทางจีนเนี่ยเขาจะมีนะครับ สถานที่นะครับองค์กรสำหรับการพัฒนาครูโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็มีเทคโนโลยีที่ล้ำมากนะครับ เนี่ยถ้าท่านจะเห็นเนี่ยห้องนี้นะครับห้องด้านซ้ายมือก็จะเป็นห้องที่สำหรับคุณครูนะ ได้ทดลองสอนนะครับแล้วก็ได้เห็นว่า มีการอัดวิดีโออะไรต่างๆแล้วก็ มาเปิดนะครับวิดีโอของตัวเองดูว่าหลังจากที่สอนแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ จนกว่าจะโอเคนะครับหลังจากนั้นถึงจะไปสอนในห้องนะครับด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นนวัตกรรมเรื่องของการเขียนจาก กระดานไว้บอร์ดนะครับแล้วก็ไปออกที่หน้าจอนะฮะไปออกที่หน้าจอโดยไม่บดบัง ในส่วนของรายละเอียดนะครับด้วยนะต่อไปด้าน ต่อไปนะครับก็จะเป็นการพัฒนาวิชาการนะ เอ่อจะเห็นได้ว่านี่ที่ที่เห็นห้องต่างๆเนี่ยนะครับอันนี้เป็นนักเรียนระดับมัธยมเท่านั้นนะครับ นะถ้าบ้านเรามีระดับนี้ก็คือจะต้องระดับมหาวิทยาลัยแล้วนะ ในของเขานะครับเขาจะลงจัดเต็มให้เลยนะครับตั้งแต่ระดับมัธยมเพราะฉะนั้นเด็กระดับมัธยมสามารถใช้เครื่องมืออะไรต่างๆพวกนี้ได้อย่างคล่องแคล่วนะครับ ในเรื่องต่อไปนะครับ เรื่องของการพัฒนาศักยภาพนักเรียนนะครับ ตรงนี้นะครับ จะเห็นได้ว่า เครื่องมืออะไรต่างๆของนักเรียนโดยเฉพาะด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับจะเป็น จรวดดาวเทียมที่จีนเนี่ยค่อนข้างให้ความสนใจ แล้วก็ มีเกือบทุกที่นะครับที่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับรณรงค์ให้นักเรียนเนี่ย รู้คิดเรื่องของนวัตกรรมอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับจรวดที่จะส่งออกไปนอกโลกนะครับแล้วก็ไป ค้นหาสิ่งใหม่ๆนะครับที่อยู่นอกโลกด้วยนะครับเรื่องต่อมาก็เรื่องของ coding อะไรต่างๆเนี่ยจีนเขาไปไกลมากนะครับเด็กสามารถที่จะ เขียนโค้ดอะไรต่างๆทำให้หุ่นยนต์ ตรงนี้นะครับเขา คิดค้นเกี่ยวกับการเก็บขยะในโรงเรียนโดยใช้หุ่นยนต์นะครับ นะครับแยกประเภทอะไรต่างๆเรียบร้อยหมดนะฮะแล้วก็ห้องที่ เห็นว่ามีเตียงนอนนะครับแล้วก็มี ที่คลุมหัวตรงนี้นะครับอันนี้เป็นห้องที่เขาจะ ดูในเรื่องของจิตวิทยานะครับของเด็กว่าวันนี้สมมุติว่าเด็กเครียดมาอย่างที่ท่านผอ.ท่านด็อกเตอร์นะครับได้ได้ได้ชี้แจงก่อนหน้านี้แล้วว่าจะมีห้องที่ว่าจะมีนักจิตวิทยา นะครับให้คำปรึกษานะครับตรงนี้นะฮะเมื่อเข้าเครื่องนี้แล้วก็จะสามารถสแกนออกมาได้เลยว่าเด็กคนนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับในวันนี้มีอารมณ์อะไรต่างๆผิดปกติยังไงบ้างนะครับไม่ใช่เฉพาะเด็กนะครับครูก็สามารถที่จะมาใช้ห้องนี้ได้นะครับ แล้วก็อีกภาพหนึ่งนะครับอันนี้เป็นเครื่องปริ้นนะครับปรินเตอร์แบบ สาม ดี ก็คือสามารถปริ้นออกมาเป็นรูปร่างได้เลยนะครับ อ่า แล้วก็องค์ประกอบอื่นๆนะครับ ด้านอื่นๆเนี่ย สิ่งที่ทาง จีนเขาให้ความสำคัญอย่างเช่นห้องประชุมใหญ่ตรงนี้นะครับ เป็นห้องประชุมของโรงเรียนนะฮะ ถ้าบ้านเราต้องเป็นระดับโรงแรมนะ แล้วก็ในส่วนของการแสดงออกของเด็กๆนะครับ แล้วก็สนามกีฬาที่เราจะเห็นได้โดยทั่วไปว่ามาตรฐานนะครับ แต่ สิ่งที่ จีนยังไม่ทิ้งไปก็คือการอยู่กับธรรมชาตินะครับ นักเรียนจะมีเวลานะครับ ไปวาดรูปนะครับ ไปวาดรูปสวนผักอะไรต่างๆพวกนี้ฮะให้อยู่กับธรรมชาติด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่ผมชอบมากนะฮะคือ ถ้าเข้าไปที่ประเทศจีนเนี่ยจะมีรถไฟฟ้าหลากหลายยี่ห้อมากนะครับ ตรงนี้ครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ นวัตกรรมของจีนเนี่ยก้าวไปได้อย่าง รวดเร็วนะครับ สุดท้ายนะครับสำหรับผมนะก็ขอทิ้ง สุภาษิตจีนไว้นะครับ ที่สุภาษิตจีนได้กล่าวไว้ว่าปลูกต้นไม้เนี่ยใช้เวลาสิบปีนะครับ แต่พัฒนาคนเนี่ยใช้เวลาเป็นร้อยปีนะครับ เพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยอย่าเพิ่งท้อแท้นะครับ กับการ พัฒนาเรื่องของการศึกษานะครับ ขอให้กำลังใจกับทุกท่านครับ ขอผมจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
โอ้ค่ะถ้าร้อยปีไม่รู้จะ <laughs> นะคะสักสิบปีสิบสิบยี่สิบปีนะคะค่ะก็พอฟังแล้วนะคะก็เอ่อ จีน น่าสนใจนะคะตรงที่ประเด็นที่ท่านวิทยาดรวิทยาได้นำเสนอนะคะว่าเขามีวิธีการเหมือนกับเป็น อะไรนะเขาเรียกว่าเป็นการเรียนเอ่อจัดการศึกษาที่ไฮบริด ไฮบริดในที่นี้คือว่าทั้ง ทั้งเรื่องของเทคโนโลยีเทคโนโลยีแล้วก็เรื่องของเอ่อ คือแอบดูกระดานเขานะคะที่ท่านใส่ลงเนี่ยมันก็ยังคงเหมือนกระดาน อารมณ์คล้ายๆของบ้านเราแต่มันเหมือนกับมันไฮบริดไป กับอะไรนะคะไอจอไอสมาร์ทบอร์ดหรืออะไรไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็ถ้าที่ดูอะค่ะก็เอ่อถ้าเกิดว่า เอ่อมีทรัพยากรเทคโนโลยีแบบนี้เนี่ยก็ มันสามารถที่จะใช้ในการที่จะนอกจากเรื่องของเรียนรู้แล้วอ่ะก็จะมีความฉับไวในข้อมูล Data นะคะใน Data ที่จะมาพัฒนา ทั้งตัวครูหรือว่าตัวเด็กได้ว่องไวได้ด้วยนอกเอ่อนะคะแล้วก็เอ่อที่น่าสนใจหมูแอบชอบตัวสองตัวสามสามหลายตัวเลยในนี้นะคะที่ท่านได้นำเสนอเนี่ยก็คือว่า เอ่อเขาเอาโจทย์ของเขาน่าจะเอาโจทย์ของ นวัตกรรมอวกาศซึ่งมันเป็นอาจจะเป็นความท้าทายด้านของเทคโนโลยีระดับชาติเนี่ยมาเป็นโจทย์ร่วมให้เด็กทุกคนอ่ะมี น่าจะเป็น China Dream ตัวหนึ่งด้วยนะคะเอ่อได้ ได้เอามาเป็นโจทย์ที่เด็กทุกคนได้เรียนรู้ร่วมไปด้วยนะคะคราวนี้ก็กลับมานึกถึงเราเนาะว่าเอ๊ะโจทย์ร่วมของนวัตกรรมของประเทศเราคืออะไร แล้วถ้าเกิดเรามี จุดตรงนั้นเนี่ยมันก็สามารถทำเป็นโจทย์ย่อยๆ ที่จะทำให้เด็กเราเนี่ยรู้สึกว่า กำลังที่จะเรียนรู้เพื่อ ประประเทศกำลังก้าวก้าวก้าวข้ามผ่านไป ในยุคสมัยใหม่นะคะ รวมไปถึงการใส่ใจความตึงเครียดนะคะของเด็กๆนะคะจริงๆไอ้ตัวนี้นะคะน่าสนใจมากนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่ามันใช้เพื่อการสแกนหรือว่ามันจะสามารถเพื่อการรักษาได้ด้วยนะคะนะคะก็ ก็ สุดท้ายปลายทางนะคะ ไม่ว่าจะเทคโนโลยี เยอะขนาดไหน หรือว่ามีเพียบพร้อมขนาดไหนเนี่ย green zone ที่เป็นธรรมชาติที่ให้ connect กลับไปสู่ ความ relax ผ่อนคลายนะคะเขาก็ยังเป็นมีความใส่ใจอยู่นะคะค่ะ ก็ ต้องไปดูจริงมาก <laughs> ฟังแล้วด้วยแล้วนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ